ชื่อสิริพร ดุษฎีทวีพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อยุ้ยนะคะ ก็เข้าคอร์ส Fight Your Fat นะคะ ซีซั่นล่าสุดนะคะ แล้วก็ได้เป็นแชมป์นะคะ อันดับที่ห้าค่ะ คือเราเป็นคนที่ติดเรื่องของของหวาน พวกแป้งขนมเค้กเบเกอรี่อะไรเงี้ยค่ะ เครื่องดื่มพวกแบบชาเย็นกาแฟเย็นอะไรเงี้ย คือกินวันหนึ่งเนี่ยได้วันละ สองสามแก้วเลย ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทานได้ไม่อ้วนหรอก พอช่วงหลังๆอะค่ะพออายุมากขึ้นปุ๊บรูปร่างเริ่มเปลี่ยนไป ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้ว ถ้าเป็นอย่างเงี้ยต่อไปอะเราอยากเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่ยิ่งอายุมากขึ้นอะยิ่งมีแบบรูปร่างที่ดี มีสุขภาพที่ดีอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าต้องแบบปฏิวัติตัวเองแล้วต้องเปลี่ยนแปลงรูปร่างแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ บรรยากาศในคอร์สนะคะตลอดนะคะทั้งสามครั้งที่ร่วมคอร์สนะคะคือสนุกสนานมากๆนะคะแล้วก็เหมือนกับมีกิจกรรมต่างๆให้เราร่วมสนุกให้เราได้รู้จักรู้จักเพื่อนใหม่ทุกอย่างเนี่ยที่ผสมผสานกันปุ๊บเนี่ยทั้งเรื่องการกินอาหารการออกกำลังกายแล้วก็ใช้อาหารเสริมควบคู่ค่ะมันช่วยให้เรื่องของการลดน้ำหนักเราอะค่ะเกิดประสิทธิภาพแล้วก็เห็นผลเร็วมากๆเลยถ้าความรู้สึกเลยหลังจากจบคอร์สอะค่ะก็ต้องบอกเลยว่าก็ไม่น่าเชื่อนะคะจากเดิมที่แบบไม่เคยกล้าใส่แบบ sport bra ครึ่งตัวอะไรเงี้ยโชว์รูปร่างอะไรเงี้ยค่ะคือเดี๋ยวนี้แบบกล้าใส่อะค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะในเรื่องของการลดน้ำหนักหรือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอะมันไม่ใช่แค่ได้ผลลัพธ์ในแค่เรื่องรูปร่างนะแต่จริงๆแล้วอะมันส่งผลอะในเรื่องของสุขภาพเราด้วยแล้วก็จริงๆแล้วอะคือเรื่องของการลดน้ำหนักอะค่ะเราไม่ต้องไปเอาชนะใครเลยจริงๆแค่เอาชนะปากกับใจของเราแค่นั้นเองถ้าเกิดว่ายุ้ยนะคะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดลดน้ำหนักนะยังทำได้อะยุ้ยบอกเลยค่ะว่าทุกคนในโลกนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะกับคอร์ส Fight Your Fat ค่ะ